สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ขอมาในชุดจักรยาน นี่คือชีวิตของวันนะคะ ในช่วงซัมเมอร์แล้วก็วันไหนที่หยุดงานค่ะ วันก็จะไปกับจักรยานคู่ใจคันนี้ค่ะ นี่คือบรรยากาศในตัวเมืองที่วันอยู่เลยนะคะ วันนี้จะพาไปดูค่ะว่าผักที่ออกในช่วง ต้นฤดูร้อนหรือว่าช่วงเข้าซัมเมอร์นะคะ ช่วงพฤษภาคม ที่สวีเดนมีอะไรให้กินบ้าง ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือหญ้าเขี้ยวสิงโตค่ะ เขาออกดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูดอกใกล้ๆ แล้วเมื่อวานวันพาไปเก็บนะคะ อันนี้คือในเมืองในตัวเมืองนะคะ ผักป่านะมันจะขึ้นเร็วมากๆเลย แต่เราจะไม่เก็บเพราะว่ามันไม่สะอาดแน่ๆค่ะ เราจะรอไปเก็บที่ทุ่งหญ้านะคะ ที่วันพาไปดูค่ะ ซึ่งเราจะต้องรออีกอาทิตย์หรือ2อาทิตย์รอดูฝนว่าจะตกไหมนะคะ แต่วันเห็นนะคะ ผักเยอะมากพี่ๆน้องๆจ๋าตรงนี้นะคะ มันจะเป็นลำธารของเรียกว่า น้ำมันละลายจากเขานะคะ มันก็จะไหลลงลำธารตรงนี้ไปค่ะ ซึ่งลำธารตรงนี้นะคะ มันเป็นลำธารในตัวเมืองค่ะ มันจะมีผักกูดหญ้าเลดี้ ตำแยฝรั่ง อะไรขึ้นเยอะมากๆเลย แต่เราเก็บกินไม่ได้นะคะ มันไม่สะอาดจ้ารอให้มันขึ้นในป่าก่อน แล้วเดี๋ยววันพาไปเก็บนะคะ ส่วนวันนี้เราไปดูกัน พร้อมกับชมดอกไม้สวยๆ เชอรี่กำลังจะบาน ดอกแอปเปิลกำลังจะบาน ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ สุดท้าย วันนี้วันจะพาทุกคนปั่นจักรยานไปเก็บผักกูดฝรั่งค่ะ รอชมนะคะ ตรงนี้เรียกว่าหญ้าเขี้ยวสิงโตขึ้นเป็นดงเลยค่ะ แบบนี้คือแกงอร่อยเลยนะคะ แล้วก็ดอกมันด้วย แต่สังเกตนะคะพี่ๆน้องๆปีนี้นะคะ ดอกมันไม่สมบูรณ์ค่ะ เพราะว่ามันหนาวจัดจริงๆค่ะเนี่ย ที่วันว่าจะพาไปเก็บดอกมันนะคะ นี่คือเล็กมากเลยค่ะ ปกติมันจะแบบอวบอ้วนมากเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเรารอไปเก็บจ้า อันนี้พามาชมเฉยๆนะคะ นี่จ้าผักกูดเริ่มออกแล้วนะคะ แต่ตรงนี้คือ มันอยู่ในตัวเมืองค่ะ วันจะไม่เก็บกินนะคะ ผักกูดสวีเดนค่ะ แนะนำพี่ๆน้องๆที่เป็นมือใหม่หัดเก็บผักกูดนะคะ เดี๋ยวจะขอหักออกมากิ่งหนึ่งไซส์นี้คือกินอร่อยจ้า แบบนี้นะคะ ลำต้นเขาจะเป็นสีเขียวมันค่ะ แล้วก็จะไม่มีขนนะคะ จะไม่มีขนค่ะ แล้วก็คือไม่ใช่ลำต้นสิ ก้านมัน แล้วก็จะเป็นสีเขียวมันๆแบบนี้ค่ะ เวลาเราเก็บนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า มันเป็นพืชที่สังเคราะห์ด้วยใบนะคะ เก็บเฉพาะกอละ 2-3 กิ่งแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็ที่เหลือนะคะคือ เอาไว้ให้เขาโตเนาะ นี่นะคะกำลังเกิดเต็มเลยค่ะ แต่ตรงนี้มันอยู่ในตัวเมืองนะคะ วันว่ามันไม่สะอาดนะคะ แต่ว่าพอดีเห็นมันเกิดก็เลย พามาดูจ้า หาแหล่งผักกูดง่ายๆเลยนะคะ เขาจะชอบอยู่ข้างลำธารค่ะ นี่ อันนี้คือสวยเลยนะคะ แต่ดูนู่นลำธารก็ไม่ค่อยสะอาด วันไม่เก็บนะคะ พาพี่ๆน้องๆมาดูเฉยๆจ้า มันเป็นผักกูดในเมืองค่ะ เราค่อยกินผักกูดในป่ากันดีกว่านะคะ อันนี้หญ้าเลดี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ปลายเดือนพฤษภาคมค่ะ เริ่มออกแล้วจ้า ตรงนี้คือยอดแบบ อวบสวยมากเลยค่ะ สรรพคุณคือคล้ายๆยาสตรีเบนโลเลยนะคะ ยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยคือลวกจิ้มหรือว่ากินเป็นผักสดก็ได้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมทำชานะคะ ต้นมันจะขึ้นเป็นกอๆนะคะ คล้ายๆกับต้นถั่วนะคะ นี่ค่ะหญ้าเลดี้จ้า ภาพบนจักรยานนะคะ ก็ถ้ากล้องมันสั่นหรืออะไรยังไง วันต้องขออภัยด้วยค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า ดอกเชอรี่พันธุ์นี้นะคะ มันจะบานเร็วแล้วก็ร่วงเร็วมากนู่นค่ะ เห็นไหมคะสองต้นนั้น ต้นสีเขียวคือผักกุ่มฝรั่งนะคะ ส่วนต้นสีดอกสีชมพูคือ เชอรี่นั่นเองค่ะนี่ มันจะร่วงเร็วมากค่ะ คืออาทิตย์นี้นะคะ ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยค่ะ วันก็เลยไม่ได้พามาดูเลยจ้า เกือบจะสายไปนะคะ ดูค่ะต้นนี้ ดอกสวยมากๆเลย แล้วมันจะมี ดอกแอปเปิลบานแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะ อันนี้อ๋อก็ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นเชอรี่นะคะ เชอรี่สีขาวค่ะ ชมพูออกขาวๆ ส่วนต้นนี้แบบ ชมพูออกเข้มๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันค่ะ ข้างหน้านู้นเราจะจอดจักรยานได้นะคะ นี่คือวิวบรรยากาศชนบทสวีเดนค่ะ ตอนนี้ก็ นักเรียนกำลังจะเลิกเรียนนะคะ เวลาประมาณบ่าย 3 โมงเย็นจ้า ส่วนวันนั้นปั่นจักรยานจ้า ข้างหน้าขวามือนะคะ ขวาซ้าย ขวาซ้ายลืม ขวามือคือโบสถ์ประจำเมืองค่ะ นู่นจ้า ตรงนั้นเราปั่นจักรยานเราจอดจักรยานได้ค่ะ ความงามตามธรรมชาตินะคะ แล้วเดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปอีกสัก 10 นาที เราจะเจอต้นผักกุ่มที่อยู่ในบริเวณที่เราพอจะเก็บได้ค่ะ นี่จ้า โอ้ยเกือบสายไปค่ะ วันนี้เป็นวันแรกในรอบ 2 อาทิตย์นะคะ ที่ฝนไม่ตกจ้า ไปชมไปชม ไปจอดจักรยานใต้ต้นไม้กันเลยจ้า นี่ค่ะ วันนี้ช่วงนี้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะคะ วันยังพาพี่ๆน้องๆนะ ปั่นจักรยานไปดูดอกไม้หลายๆที่เลยค่ะ ตอนที่วันเปิดช่องใหม่ๆนะคะ ตอนเปิดช่อง YouTube มาดามบ้านนาสวีเดนใหม่ๆ คือช่วงนี้เลยค่ะ ที่วันถูกพักงานนะคะ โอ้ยสวยสวยฟินฟิน แล้วปีนี้นะคะมันหนาวมาก แล้ววันนี้เป็นวันแรกจริงๆค่ะ ที่มีแดดเสียดายมากๆเลยค่ะ ก็เสียดายที่ไม่ได้พาดูตอนแรกๆ คือตอนนี้มันร่วงจะหมดแล้วนะคะ ดูที่พื้นค่ะ มันเป็นกลีบขาวๆ คือมันร่วงใกล้จะหมดแล้ว น่าจะอีก 2-3 วันก็ร่วงหมดแล้วค่ะ คือไม่ทันจริงๆค่ะ ปีนี้แต่ยังดีที่ได้เห็นนะคะ เดี๋ยววันจะให้เห็นดอกซากุระหรือเชอรี่ป่าชัดๆจ้า ไปดูกันค่ะ ไปกันต่อจ้า เดี๋ยวไปเก็บผักกุ่มกันค่ะ ตอนนี้เขากำลังเลิกงานกันนะคะ ประมาณสัก 3 โมงเย็นค่ะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราเป็นสิงห์จักรยานนะคะ มาดูเส้นทางจักรยานกันค่ะ อันนี้คือเลนจักรยานนะคะ ใกล้จะถึงต้นผักกุ่มแล้วจ้า <laughs> ปั่นออกมาจากบ้านประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อจะมาเก็บผักป่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันมีอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ ก็คือผักกุ่มป่าจ้า นี่คือ บรรยากาศชนบทสวีเดนจ้า จะมาเก็บผักกุ่มฝรั่ง ทำไมได้ยินเสียงหมาล่ะ จะกล้าเก็บเหรอ นี่นะคะ เราถึงแล้วค่ะ หาที่จอดจักรยานกันจ้า ในป่าก็จะมีอะไรหลายอย่างให้เก็บนะคะ นี่จ้า ต้นผักกุ่มที่อยู่ในป่าแบบเราเก็บได้นะคะ คือมั่นใจว่า เขาไม่มีเจ้าของนั่นเองค่ะ เกือบจะแก่แล้วนะคะ นี่วันรอให้ฝนหยุดตกเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะ มันก็คือดอกเมเปิลนั่นเองนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า เก็บช่อดอกมันค่ะ เราจะเอาไป ทำผักดองนะคะ ผักดองผักเปรี้ยวนั่นเองนะคะ ผักส้มนะคะ เดี๋ยวยึดกิ่งลงมาก่อน <laughs> มาคนเดียวเก็บคนเดียวเด้อจ้า เดี๋ยวเด้อวันหาที่ตั้งกล้องก่อนค่ะ อันนี้กำลังพอกินเลยค่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งจะแก่แล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ เอาไปทำผักดองนะคะ พี่ๆน้องๆลวกจิ้มกับ น้ำพริกป่นปลาพริกกะปิ แกงส้มนะคะ อันนี้นะคะวันให้คะแนนเต็ม10ค่ะ ความอร่อยนะคะ แต่มันจะมีแบบเหมือนมียางอยู่ข้างในดอกด้วย เวลากินมันจะ เฝื่อนๆลิ้นนิดนึงค่ะ แต่รสชาติคืออร่อยเลยจ้า มันก็จะมีความหอมของเกสรดอกไม้นะคะ แต่มันไม่มีที่ให้เก็บเยอะค่ะ เพราะว่า <laughs> อ้างคุณสามีอีกละ คือวันไม่มีรถไปไกลๆนะคะ มันต้องไปขับหาในป่า ทีนี้เรามาได้แค่จักรยานมันก็เลย ไม่ได้มีมากนักนะคะ แต่ตามบ้านคนน่ะเยอะมากเลยนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ ยอดมันแบบนี้ก็กินได้นะคะ กินได้ยันยอดแบบนี้เลยค่ะ พอดอกมันร่วงแล้วมันจะกลายเป็นยอดแบบนี้นะคะ ซึ่งมันไม่มีฝักค่ะ มันจะเป็นยอดแบบนี้นะคะ เอาไปกินกับส้มตำ เอาไปกินสดๆค่ะ ความรู้สึกวันคือเหมือนยอดผักกระโดนค่ะ นี่มันมีด้วยพอดีเลยค่ะ แซ่บเลยจ้าอันนี้ นี่นะคะ เหมือนยอดผักกระโดนเลยนะคะ ใครเคยกินกระโดน ใครรู้จักกระโดนมั้งคะ <laughs> ลูก จะเขมรก็ไม่เขมร จะลาวก็ไม่ลาวเด้อ วันก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นลูกอะไรกันแน่นะคะ ลูกผสมค่ะ ลูกผสมลาวเขมรนะคะ ที่สวีเดน เอ้ย ที่บุรีรัมย์จ้า นี่นะคะ ต้นสูงมาก ตอนนี้ยืนอยู่บนก้อนหินนะคะ <laughs> ถ้าเห็นท่าทางการยืนเก็บผักแล้ว พี่ๆน้องๆจะหวาดเสียว นี่ค่ะ ดูนะคะว่าเขามีความชันขนาดไหน มองลงไปด้านล่างค่ะ กลิ้งลงไปเนี่ยตาย ไม่มีใครเห็นนะคะ ตายอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยจ้า <laughs> ใครว่าอยู่เมืองนอกสบายคะเนี่ย แต่ <laughs> ไม่มีใครเขาจ้างเราให้มาลำบากนะคะ นี่ก็อยากลำบาก มันอร่อยแต่มันอร่อยพี่น้อง มันเป็นช่วงสั้นๆนะคะ ที่เราจะเก็บเมเปิลค่ะหรือผักกุ่มฝรั่งเนี่ยนะคะ มันไม่ได้เก็บได้ยาวๆนะคะ สักพักนะคะ มันจะเป็นใบแก่ค่ะ แต่ใบแก่นะ เขาก็กินกันนะคะ บางคนก็เอามา ห่อเป็น ใบเมี่ยงนะคะ ซึ่งมันก็กินได้นะคะ แต่มันจะมียางนะคะ วันเคยลองแล้วมันมียางก็เลยกินเฉพาะตอนที่มันเป็นยอดยอด ยอดยอดอ่อนๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้กินนะคะ หมดแล้วจ้า อยากได้สักเต็มถุงนี้นะคะ หลายๆคนถามว่าฝรั่งเขาไม่กินเหรอ ฝรั่งกินเป็นบางกลุ่มค่ะ เพราะว่าวันพยายามหาข้อมูลที่เป็นภาษาสวีเดนหรืออะไรแบบนี้นะคะ ในเว็บไซต์หรือว่าในกลุ่ม Facebook นะคะ เขากินแค่บางกลุ่มเท่านั้นค่ะ แล้วอันเนี้ยเขาก็คือกินนะคะ บางคนก็คือเอาไปลวกหรือว่าผัดกับเนยค่ะ บางคนก็เอาไปกินกับสลัดค่ะ แต่มีคนไทยเนี่ยแหละค่ะ ฉลาดเก็บมาดองค่ะ แล้วก็เอามา <laughs> ทำแกงส้ม กินดุกินดุ ฝรั่งเขาจะเก็บแบบยอดสองยอดไปใส่ในสลัดนะคะ แต่นี่แหละ พี่ไทย พี่ไทย <laughs> เก็บไปดองต้องได้หนึ่งหม้อ ได้หนึ่งหม้อ ได้หนึ่งถาดใหญ่ๆ ประมาณนั้นนะคะ มันเก็บยากค่ะ มันสูง เดี๋ยวเด้อ พูดไปด้วย กลัวลื่นลงไปด้วยค่ะ อันนี้เป็นตำแยฝรั่งนะคะ กินได้มีสรรพคุณทางสมุนไพรเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยววันจะแนบไว้ท้ายคลิปนะคะ ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือมันอยู่ในเมืองเช่นเดียวกัน วันจะเก็บกินที่มันอยู่ในป่านะคะ ในป่ามันยังไม่เกิดเลยค่ะ แต่ในตัวเมืองเกิดแล้วนะคะ ดูใกล้ๆ เวลาเก็บนะคะ ต้องใส่ถุงมือจ้า อันนี้ไม่รอดนะคะ ต้องแบบถุงมือหนาๆ เพราะว่าเดี๋ยวลองเก็บต้นหนึ่งค่ะ <laughs> เสี่ยงชีวิต มันมีขนๆแบบนี้ค่ะ แล้วมันจะปักเจ็บมาก บางคนแพ้ไม่สบายเลยนะคะ แต่รสชาติมันคือ อุ้ย เอาไปผัดแล้วคืออร่อยมากจ้า นี่ค่ะ ตำแยฝรั่งค่ะ นี่นะคะ เวลาเขาขึ้นเขาจะขึ้นเป็นกออย่างนี้ค่ะ แล้วมันจะมีความหอมพิเศษในตัวของมันมากเลยค่ะ เราปั่นมาถึงทะเลสาบแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับอีกฟากหนึ่งนะคะ วิวทะเลสาบสวยๆ วันนี้อากาศดีมากๆ ขอให้เป็นแบบนี้ทั้งอาทิตย์ แต่ก็ยังอยากได้ฝนอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าฝนไม่ตกก็คือ เห็ดมันก็ไม่ออกนั่นเองค่ะ ก็อยากให้ฝนตกให้เพียงพอกับเห็ดนะคะ <laughs> แล้วก็อยากให้มันมีแดดด้วยค่ะ เราจะได้ออกมาปั่นจักรยาน เก็บผักป่ากันจ้า วิวทะเลสาบค่ะ วันนี้อากาศดีแจ่มใสมากๆเลยค่ะ สุดยอดสุดยอด เห็นแสงเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่รับชม Channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ วันนี้เราได้ผักกูดอย่างเดียวนะคะ เวลาที่เราจะกินผักกูดนะคะ พี่ๆน้องๆ มันจะมีแมลงตัวเล็กๆอยู่ข้างในค่ะ ให้เราเปิดน้ำแล้วก็ใส่เกลือนะคะ เปิดน้ำเย็นใส่เกลือแล้วก็แช่ไว้สัก1ชั่วโมงแล้วเราค่อยมาล้างค่ะ เราจะเห็นแมลงตัวเล็กๆเต็มเลยค่ะ แล้วเราก็พักไว้ให้มันแห้ง ส่วนวันนี้นะคะ วันจะพาทำผักดองค่ะ ซึ่งวันจะบอกสูตรผักดองอร่อยๆด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชม Channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่วันก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้วันด้วยนะคะ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะพาปั่นจักรยานแล้วก็พาเก็บผักรอจนกว่าเห็ดป่าจะออกนะคะ สลับกับพูดคุยเมาส์มอยแชร์ประสบการณ์ คนไทยย้ายถิ่นในฐานะที่วันย้ายถิ่นฐาน แน่นอน 100% มาอยู่ที่ประเทศสวีเดนค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า